สถานีแอร์พอร์ตเรียลลิงก์นะครับ รามคำแหงแอร์พอร์ตเรียลลิงก์นะครับ เดี๋ยวจะพา รีวิวสถานี แอร์พอร์ตเรียลลิงก์รามคำแหงให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ มีของกินของขายอยู่ข้างในครับก่อนจะไปชมคลิปของผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ตรงนี้เลยครับ ปิ๊งปิ๊ง สวัสดีครับเพื่อนๆช่องมอร์แกน แชนแนล วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทานข้าว นอกบ้านนะครับ อาหารนอกโกอินเตอร์ครับ แต่ราคามิตรภาพราคาแบบไทยๆครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าผมทานอะไรกันครับ สเต็กปลาดอลลี่นะครับ เสิร์ฟคู่กับสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ผักสลัดนะครับ ทานด้วยกันเลยนะครับ ครั้งแรกที่ผมมานั่งทานครับ ไม่แพงครับ60 บาทเองครับ สเต็กปลาดอลลี่เสิร์ฟพร้อมสปาเกตตี้ผักสลัดนะครับ60 บาท มีหมูมีเนื้อก็ราคาเดียวกันครับ สเต็กปลาดอลลี่ อร่อยครับ เป็นคนฝรั่งนะต่างชาติแต่รสชาติไหนครับก็ทำกับแฟนครับ ถ้าเราไปนั่งกินในซูเปอร์มาร์เก็ต ในร้านอาหารมันก็แพงนะครับสเต็กปลา ดีไม่ดี200 กว่าบาท หรือไม่ก็100 กว่าบาทครับ วันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆ ได้ชมนะครับ ลองชิมสปาเกตตี้ครับ โอเคครับรสชาติไม่จัด พอดีครับ ไม่เค็มครับ ไม่เปรี้ยวพอดี ขออนุญาตทานให้อิ่มก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีวิว บริเวณ ร้านค้าให้ชมกันครับ แล้วก็พาชมสถานีแอร์พอร์ตเรลลิงก์นะครับสถานี รามคำแหงแห่งนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ สถานีรามคำแหงครับแอร์พอร์ตลิงก์นะครับแอร์พอร์ตเรียลลิงก์ครับ ที่เชื่อมไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ผมมาอัปเดต สถานีรามคำแหงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ มีของกินของขายศูนย์อาหาร ร้านค้า ต่างๆครับแถวเนี้ย ศูนย์อาหารสถานีแอร์พอร์ตเรียลลิงก์นะครับรามคำแหง เดี๋ยวพาเพื่อนชมรอบๆบริเวณข้างล่างนะครับ มีชั้นใต้ดินด้วยนะครับ มีที่จอดรถชั้นใต้ดิน ข้างสถานีก็จะมีอาคารที่เขาสร้างไว้ให้ ร้านค้าต่างๆมาเช่าครับ ข้างๆกันก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับ สายภาคตะวันออก ที่ไปอรัญญประเทศแล้วก็ สัตหีบชลบุรีครับ ฝั่งนี้คือไป ชลบุรีครับ ฝั่งนี้คือมักกะสัน ฝั่งนี้คือทางไปมักกะสันนะครับ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆขึ้นไปชมมาด้านบนของ สถานี แอร์พอร์ตเรียลลิงก์ตรงนี้นะครับ ชั้น2นะครับ ทางนี้จะขึ้นไปข้างบนนะครับซื้อตั๋วแต่ผมไม่ได้เดินทางก็เลยไม่ได้รีวิวข้างบนให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ข้างบนสถานี ผมไม่ได้โดยสารไปไหน วันนี้จะมารีวิว บริเวณสถานี อย่างนี้ให้เพื่อนได้ชม มีฟิตเนสด้วย ลิงก์ ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ เชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งโน้น ถนนรามคำแหงครับรามคำแหงซอย1 คอนโดใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะพอสมควรครับ ใกล้รถไฟฟ้าครับเดินทางสะดวกสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมเวกัสนะครับ นาซาเวกัส นี่ก็จะไป เพชรบุรี พัฒนาการเพชรบุรี ทะลุพระโขนง ครับคลิปของผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ รีวิวสถานี แอร์พอร์ต เรียลลิงก์ รามคำแหงให้เพื่อนๆได้ชมพอหอมปากหอมคอกันครับ วันนี้ผมมอร์แกน แชนแนลเดินเที่ยวกิน ขอสวัสดี เพื่อนๆทุกคน ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ